ไหนไลฟ์สด ช่องไหนไลฟ์สดชี้พิกัดกูหน่อย นอกจากช่องนี้ช่องไหนไลฟ์สดกูจะตามไปด่ามัน มา stream ไลฟ์สดกูไปเอา stream ไปไปไลฟ์สดทำไม ช่องไหนมึงว่ามากูนั่งด่าอยู่เนี่ยช่องจริงเนี่ย ในห้าคติที่ไปของการเกิดอยากรู้ว่าผีอยู่ในคติไหนครับ ก็ห้าคติไง ก็ผีของมึงคืออะไรล่ะก็คือคนที่ไม่ใช่คนไม่ใช่เหรอถ้าไม่ใช่คนก็อะไรบ้างล่ะ เดรัจฉานเปรตเทวดา สัตว์นรกก็นั่นไงว่าไม่ใช่คนทั้งหมดอะ เมียเก่าที่เลิกไปแล้วมีผัวใหม่แต่ยังไปไปมามาหาผมทำใจไม่ได้ผมควรทำยังไงดีก็มึงก็ไล่มันกลับบ้านไปสิมึงก็ไล่มันไปอยู่กับผัวใหม่มาสิ มึงจะมานั่งอยู่อะไรกับมันมึงจะให้มันมาหามึงทำไมล่ะ มึงก็ไล่ไปอยู่กับผัวมันโน่น ยังปากดีเหมือนเดิมนะเบียร์อ่ะก็แน่นอนสิถ้ากูไม่ปากดีกูจะอยู่ในวงการนี้ได้เหรอกูอยู่ในวงการนี้ได้เพราะปากดีถ้ากูหยุดปากดีแล้วกูจะอยู่ยังไงล่ะ มึงเนี่ยยังไม่ตุยอีกเหรอเมื่อไหร่จะตุยสักทีนึงล่ะตามรังควานจองร้ายจองผลาญกูแล้วเกินตุยสักทีนึงนะ ยังอยู่อีกเหรอมึงเนี่ย พ่อกินเหล้ามาทุกวันทะเลาะกับพ่อทุกวัน พ่อเข้าโรงพยาบาลออกมาก็กินอีกต้องบอกพ่อยังไงคะแม่เครียดมึงก็บอกไปตรงๆอ่ะถ้าห้ามไม่ได้ก็ปล่อยวาง เอาลูกไปเที่ยวบ้านพ่อเขาหนึ่งวันแล้วไปทำงานพ่อเขาไม่สนใจว่าลูกกินข้าวยัง ดูแต่โทรศัพท์แล้วทำยังไงดีครับมึงก็ไม่ต้องพาไปสิ ก็ถ้ามันไม่ใส่ใจลูกมันก็ไม่ต้องพาไปก็แค่นั้นเอง มึงจะต้องทำอะไรวะกูไม่เข้าใจ ฝนตกแล้ว จุดธูปร้อยแปดดอกเจ้าธูปจะได้ยินไหมครับเจ้าธูปเจ้าที่ไม่ได้ยินหรอกธูปร้อยแปดดอกเจ้าธูปจะได้กลิ่นเจ้าที่จะได้กลิ่น มึงจุดธูป มันก็ต้องได้กลิ่นสิถ้ามึงเปิดลำโพงเนี่ยมันจะได้ยินเสียง มึงบอกจุดธูปร้อยแปดดอกเจ้าที่จะได้ยินไหมมึงเปิดลำโพงร้อยแปดอันสิมันจะได้ยิน มึงจุดธูปร้อยแปดดอกมันจะได้กลิ่น มึงสร้างเหตุไม่ถูกต้องเนี่ย เจ้าที่มึงจะได้ยินได้ยังไงแน่จริงมึงเปิดลำโพงร้อยแปดดอก เปิดเลยลำโพงร้อยแปดอันมึงตั้งเลยเรียงรายเลยแล้วมึงประกาศเลยใช้ไมค์ตัวเดียวให้ออกลำโพงทุกตัวกูรับประกันได้ยิน มึงไม่ต้องไปจุดธูปหรอกมันจะได้แต่กลิ่น กูไม่แปลกใจที่มึงอธิษฐานขอพรแกแล้วไม่ได้หอกไม่ได้หำอะไรเลยไม่ได้หาอะไรเลยกูไม่แปลกใจ มึงไปจุดผิดอันมึงต้องจุดลำโพงไม่ใช่ไปจุดธูป โอ้ฝนตกมากมาก
สวนข้อยคือบ่ตก
หนองจอกจ้าบ้านอาจารย์นี่แหละ ไอ้เบียร์เออว่าไงควาย กล้าไหมกล้าอะไรขวิดกับมึงเหรอกูไม่ใช่ควายกูขวิดกับมึงไม่ได้หรอกมึงเป็นควายมึงก็ไปขวิดกับควาย กูเป็นคนกูต้องใช้ลักษณะของการสนทนาโต้วาต่อโต้ตาโต้วาทีโต้ตอบต่อกันและกันกูไม่ขวิดกับมึงหรอกกูไม่มีเขาแบบมึง หนีไปบวชเพราะหนีความรักบาปไหมก็ไม่บาปอะนะ ไปบวชได้หมดแหละถ้ามึงตั้งใจในการบวชอะ ถ้าทำลายชีวิตคนแบบไม่มีเจตนาบาปไหม ก็ถ้าไม่มีเจตนาทำลายชีวิตเขาก็ไม่บาปในเรื่องของการทำลายชีวิตแต่ก็มีความประมาทในการทำลายชีวิตเขาคำถามคือไม่เจตนาคือยังไง ทำร้ายเขาแต่ไม่มีเจตนาให้ถึงตายอันนี้เรียกว่ามีเจตนานะไม่ใช่ไม่เจตนานะแต่เป็นเจตนาของการทำเกินกว่าเหตุ หนูจะหลอกพ่อไปวังน้ำเขียวด้วยกัน จะสำเร็จไหมคะกูจะรู้ไหมล่ะ เรื่องของมึงสิมันเกี่ยวอะไรกับกูล่ะ ก่อนจะมานอนคน คำพูดให้ดีหน่อยเบียร์ ก่อนจะมาสอนคน ก่อนมึงจะมาเตือนกูอ่ะมึงก็ไปทำสันดานให้ดีก่อน สันดานมึงดีแล้วเหรอถึงกล้ามาเตือนกูอ่ะ ฮะ สันดานมึงดีหรือยังยังอ่ะแล้วทำไมมึงกล้ามาสอนกูล่ะ ก่อนมึงจะด่ากูดูตัวเองก่อนว่าสันดานมึงดีหรือยังถ้าสันดานดีแล้วเข้ามาเตือนกูตัวมึงเองยังไม่ดีมึงยังมีหน้ามาเตือนกูได้เลย โอ้หัวกระบาลเข้ามาก็เรียกกูอ้ายแล้ว นี่เรียกสันดานดีเหรอก่อนมึงจะสอนกูมึงไปพูดจาให้มาดีๆก่อน เนี่ยสันดานพวกมึงมันเป็นแบบนี้จะด่าคนอื่นแต่สันดานตัวเองไม่ดีเที่ยวละลานชาวบ้าน ตัวมึงยังทำไม่ได้เลย ใส่บาตรจำเป็นต้องกรวดน้ำไหมไม่จำเป็นเลยจ้า พ่อแม่บังคับลูกให้ขอทานจะได้รับผลกรรมอะไรครับกูก็ไม่รู้ว่าได้รับผลกรรมอะไร มึงไม่ต้องไปสารแหน่เรื่องผลกรรมเขามันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของมึง มึงอย่าเข้าไปประมาณในกรรมถ้าเขามีการทำกรรมใดไว้เขาต้องได้รับผล อย่าพิมพ์ซ้ำนะ ทำไมไม่จำเป็นต้องกรวดน้ำนะคะก็ไม่จำเป็นไงแล้วทำไมอ่ะมึงตอบหน่อยทำไมจำเป็นนะ มึงถามกูมาว่าทำไมไม่จำเป็นนะกูถามมึงกลับว่าทำไมจำเป็น มึงอะต้องตอบกูว่าทำไมจำเป็นต้องทำ ตอนนี้ไลฟ์ช่องเดียวจ้ะเดี๋ยวตอนดูเราตอนเย็นอีกทีหนึ่งว่าตอนเย็นจะไลฟ์สดได้ไหม แต่ตอนนี้ไลฟ์สดประมาณนี้ก่อนเนาะ มันน่าดูน่าฟังตรงไหนวะนั่นมันเป็นความเห็นมึง มันเป็นเรื่องของมึง หน้ามึงน่ะมันน่าดูน่าฟังตรงไหนก็ยังมีคนเข้าไปสารแหนดูหน้ามึงเลยทั้งที่หน้ามึงไม่ได้น่าดูเลยสำหรับกูเนี่ย แต่ก็ยังมีคนเห็นว่าหน้ามึงน่าดูใช่ไหมล่ะ อ้าวแล้วเขาน่าดูน่าฟังสำหรับเขาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมึงอ่ะ ไม่น่าดูน่าฟังสำหรับมึงไม่ได้หมายความว่าไม่น่าดูไม่น่าฟังสำหรับชาวบ้านเขานี่ กะเพราไก่มึงแดกอร่อยไม่ได้หมายความว่าคนอื่นต้องแดกกะเพราไก่อร่อยแบบมึงนี่ มึงชอบกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้หมายความว่าคนติดคนคนคนทุกคนต้องชอบกินก๋วยเตี๋ยวแบบมึงนี่ บวกตลอดนะกูจะไม่บวกเนี่ยก็มึงสารแหน่เรื่องชาวบ้านมึงจะบังคับให้ทุกคนเป็นแบบมึงอ่ะ คนเขาชอบกูแต่มึงจะบังคับให้ทุกคนไม่ชอบกูได้ยังไงล่ะก็ในเมื่อเขาชอบ มึงอยากทำให้เขาชอบมึงอิจฉากูมากนักมึงก็พยายามทำให้เขาชอบมึงให้ได้สิไม่ใช่มานั่งอิจฉาริษยากู ใช่หรือเปล่า มึงเล่นบังคับทุกคนมันน่าฟังตัวไหนวะอ้าวก็มึงไม่น่าฟังมึงก็เดินออกไปสิ ก็คนที่เขานั่งอยู่เขาน่าฟังเขาอยากฟังไงการที่มึงไม่อยากฟังไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขาอยากไม่อยากฟังแบบมึงการที่มึงไม่ชอบไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขาต้องไม่ชอบแบบมึงนี่ทำไมมึงเอาสันดานตัวเองเป็นที่ตั้งล่ะ มึงนี่สันดานไม่ดีนะเอาเกณฑ์ตัวเองเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นใหญ่ว่ามึงต้องได้ต้องดีต้องเด่น ถ้ามึงบอกว่านี้ไม่ดีคือคนอื่นฟังไม่เท่ากับไม่ดีหมดนี่สันดานเสียนะ ใช้ไม่ได้การที่มึงบอกว่านี่ชั่วนั่นหมายความว่าชั่วสลับมึงแต่มันจะชั่วสลับคนอื่นเหรอ ก็ไม่ใช่อ้าวแล้วมึงไปบังคับให้คนอื่นชั่วตามมึงทำไมล่ะ สันดาน กูเห็นสังคมเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้หมดนะ มาฟังทำไมคนตื่นทำพูดจาหยาบคาย อ้าวเพราะเขาชอบแบบนี้อ่ะ มึงอยากจะสุภาพเป็นผู้ดีอังกฤษนั่งจิบชามึงก็ไปสิ นั่นพระราชวังบักกิงแฮมเนินไปนั่งแดกชาอยู่โน่นไป ไม่ต้องเข้ามาอยู่ในกลุ่มกู เออแปลกว่ะ มึงไม่ชอบแต่มานั่งค่อนแขวชาวบ้านเขา มึงไม่ชอบแล้วมึงก็จะไปบังคับให้คนอื่นเขาไม่ชอบตามมึง มันใช้ได้เหรอ นี่แหละสันดานแบบนี้นี่ไงกูถึงด่า พูดดีๆมันไม่รู้เรื่องไงกูเลยต้องด่าให้กระแทกเข้าไปเนี่ย เมื่อวานพูดเรื่องกินหมูทอดกับน้ำพริกปลาร้าวันนี้สิจัดเมนูที่อาจารย์บอกซะเลิศมาก